สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมต๋อย สตอรี่ย์นะครับ วันนี้ผมจะพามาชมบารมี เจ้าแม่สร้อยเพชร
ครับผม
นะ คือความเป็นมา คือเมื่อช่วงเข้าพรรษาผมได้มาทำบุญที่วัด นะแล้วก็ได้มาพบเจอกับช่าง แกะ สลัก เจ้าแม่สร้อยเพชร คือก็ได้มีการพูดคุยกันนะ คือแม่เจ้าแม่สร้อยเพชรก็ได้ให้โชค กับ ช่างแกะสลักนะ คือเออมาเข้าในนิมิตน่ะคือ เจ้าแม่บอกว่าอยากจะได้ อยากจะกิน ผัดไทย นะ แล้วก็ เอามาให้โชคได้ช่างได้โชคนั้นก็ ช่างก็ได้ซื้อผัดไทยมาให้ นะแล้วก็มาอีกนิมิตหนึ่งคือเจ้าแม่ก็อยากได้ชุดเครื่องแป้ง นะ แต่ช่างก็ยังไม่ได้ซื้อคือจังหวะผมมาทำบุญพอดีนะ นั้นผมก็มา ขอพรมาขอโทษโชคเจ้าแม่ถ้าเกิดถ้า งวดว่าวันที่สิบหก สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกได้ผมถ้ามีโชคมีลาภผมจะซื้อชุดเครื่องแป้งมาให้ แล้วก็ผมก็ได้โชคจริงๆครับแล้ววันนี้ผมก็จะมานำชุดเครื่องแป้งมาให้เจ้าแม่ครับ นะแล้วก็ วันนี้ผมก็จะมาขอโชคกับเจ้าแม่ด้วย แล้วก็เดี๋ยวผมจะขอสัมภาษณ์ ช่างแกะสลักนะของเจ้าแม่ครับ ช่างท่านช่างเป็นช่างฝีมือครับ นะเดี๋ยวผมจะขอ สอบถามครับว่าความเป็นมาเจ้าแม่เป็นมายังไงครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตสอบถามครับ
ครับผม
เออ เจ้าแม่สร้อยเพชรนี่เป็นต้นตะเคียนทั้งต้นเลยหรือเปล่าครับเนี่ย
เป็นต้นตะเคียนทั้งต้นแล้วมาผ่า อ่าแกะได้สององค์ องค์แรกไปที่ฉะเชิงเทราครับนี่องค์นี้ยังไม่ได้ไปแต่จะไปที่ที่วัดอ่าจระเข้
อ๋อเขามาให้เราไปแกะใช่ไหม
ครับผม
แล้วตก เราได้นิมิตฝันถึงท่านใช่ไหม
นิมิตฝันว่าอ่าท่านอยากกินไอ้ผัดไทย ก็เลยขอโชคแกก็ได้นิดหน่อยสองสองตัวก็
อ่าอ่า
โชคได้มาก็ซื้อมาถวายครับแต่แต่แกอยากจะได้เครื่องแป้งแต่ไม่ไม่ยังไม่ได้
ครับ ยังไม่ได้ไปซื้อ
ยังไม่ได้ไปซื้อ
อ๋อดีจังหวะผมมาพอดี
จังหวะมาพอดีบอกบุญบอกบุญให้
อ่าเอา เอาบอกบุญคือเป็นคือเป็นสะพานบุญ
อ่าบอกบุญ ครับ
นำโชคมาให้ทุกๆคนนะ
ครับให้โชค
นะแล้ววันนี้เดี๋ยวผมก็เดี๋ยวจะถวายชุดเครื่องแป้งเสร็จแล้วผมก็จะเอ่อ เขย่าตัวเลขเขย่าธูป
ครับผม
นะ
ครับ
จะมาขอโชคกับเจ้าแม่งวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะ
เจ้าแม่สร้อยเพชร
เจ้าแม่สร้อยเพชรอ่าครับเดี๋ยวมามาดูกันครับว่า เจ้าแม่สร้อยสร้อยเพชรจะให้เลขตัวไหนครับ
ครับ
นี่นะครับ
ดูไปพร้อมๆกันนะ
นี่ครับผม ได้ซื้อชุดเครื่องแป้งมาให้เจ้าแม่แล้วนะครับ ครับเดี๋ยวจะ มาขอโชค ครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะเขย่า ธูปนี่นะครับ จะมาขอโชคกับเจ้าแม่ ครับ นี่ครับ เจ้าแม่สร้อยเพชรครับ ช่างแกะสลักได้สวยงามมากครับ แม่สร้อยเพชรครับ ลูกบุญธรรมเอกเกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ช่วงวันเสาร์ วันนี้ลูกบุญธรรมเอกได้นำชุดเครื่องแป้ง แล้วก็น้ำแดงและน้ำ มาถวายให้แม่ครับว่าลูกได้โชคได้ลาภมานะครับ ขอให้แม่เจ้าแม่ สร้อยเพชร จงรับด้วยนะครับ แล้วก็เจ้าแม่สร้อยเพชรครับงวดวันที่หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ลูกจะมาขอโชคขอลาภ กับเจ้าแม่นะครับ เดี๋ยวลูกจะ เสี่ยงโชคเขย่าธูปขอให้เจ้าแม่หยิบออกมาเลยนะครับ นี่ครับ ขอให้แม่หยิบเลยนะแม่นะ งวดที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก อ่ะปิด ปิดก่อน ตัวแรกออกมาแล้วครับ เลขเจ็ดครับ นี่ครับ ตัวที่สองออกมาแล้วครับ เลขหนึ่งครับ เลขหนึ่งครับ ตัวที่สองครับ ตัวที่สามออกมาแล้วครับ เลขแปดครับ นี่ครับ เลขแปด เจ็ดหนึ่งแปดครับ เจ็ดหนึ่งแปด ครับ ขอให้ทุกๆคนที่เห็น คลิปนี้แล้วขอให้ทุกคน มีโชค กันทุกๆคนนะครับ จากเจ้าแม่สร้อยเพชรครับ และช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม ต๋อย สตอรี่ย์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ แล้วก็จะลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อ จะได้ มีคลิปใหม่ๆ เอามาให้ทุกๆท่านครับ เพื่อแจ้งเตือนนะครับกระดิ่ง ครับขอทุกคนมีโชคทุกๆคนนะครับ เจ็ดหนึ่งแปดครับงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ ครับขอทุกคนโชคดีนะครับ